ผมต่อยก่อนคุยทีหลัง ผมไม่ได้บ้าสงครามนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่านี่คือ
ครับ
ยุทธวิธีและนี่คือยุทธศาสตร์ในการที่จะได้มาในสิ่งที่ควรจะเป็นของเรา
ครับ
เราในฐานะรวมไทยเนี่ยเรามองเห็นถึงการแก้ปัญหาตรงนี้มัน ไม่ได้ยากแต่ทำไมไม่ทำกับกัมพูชาเนี่ยครับ
ครับ
คือถามว่าทำไมไม่ทำเรื่องอะไรใช่ไหมฮะ
เรื่องอะไรครับ
คือมันต้องเด็ดขาด ในวิกฤตของชาติ
ครับ
ผมต่อยก่อนคุยทีหลัง เปิดก่อนครับ
ครับ
ทำไมอ่ะมีให้ดูตัวอย่างให้เห็นมากมาย หนึ่งปูติน
อืม
ปูตินอยากได้ไครเมีย
ครับ
เปิดก่อน
เปิดก่อนเลย
แล้วลุกไปเรื่อยๆๆแล้วหยุดไว้
ครับ
แล้วค่อยเจรจา
ครับ
สงครามไม่ผมไม่ได้บ้าสงครามนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่านี่คือ
ครับ
ยุทธวิธีและนี่คือยุทธศาสตร์ในการที่จะได้มาในสิ่งที่ควรจะเป็นของเรา
ครับ
ผมย้ำนะครับ เราไม่ได้อยากไปได้แผ่นดินเขมรนะครับ
ครับ
แต่อะไรที่เป็นของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า วันหนึ่งบอกว่าจะเย็นๆค่อยๆคุย
มาคุยกันเถอะ
หยุดยิง หรือแม้กระทั่ง ก้าวล่วงมาถึงรัฐบาลปัจจุบัน
ครับ
วันหนึ่งเซ็นสัญญาวันหนึ่งบอก ไม่คุยและ
อืม
ยกเลิกสัญญา ผมถามความเด็ดขาดอยู่ที่ไหน แต่รวมไทยท่านพีรพันธ์เนี่ยชัดเจนว่า หนึ่งยกเลิกไปเลย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ต่อยก่อนแล้วค่อยคุย แปลว่าเราต้องรุกคืบ
ครับ
ให้เลยตาควายให้เลยหนองจานไปอีก
อ่า
แล้วค่อยหยุด
ครับ
แล้วค่อยจะคุยไม่คุย
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ตาควาย
ครับ
เราก็จะได้
หนองจาน หนองยาแก้ว
รวมทั้งไม่ใช่ตัวเขาพระวิหารนะฮะเขาพระวิหารเนี่ยเขาตัดสินกันศาลโลกเขาตัดสิน
ครับ ไปแล้วอ่า
แต่รอบๆเขาพระวิหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่เราตามสันปันน้ำนึกออกไหมฮะ
ครับ อืม
แต่เราอ่ะก็สูญเสียเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยไปมองกัมพูชาเนี่ย เป็นประเทศที่ ด้อยกว่าเรา เราเนี่ยดูแลเขามา วันที่เขาลบกันสามฝ่าย
ครับ
เราดูแลเขามาเอาข้าวไปให้เขาเอาแผ่นดินไปให้เขาเอาน้ำไปให้เขาเนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนพัฒนามาเป็นวันนี้
อืม ครับ
มันเลยเถิด
อืม
มันเลยเถิดปุ๊บเนี่ยปัญหาอะไรตามมา ปัญหาที่มันตามมาถ้ายังปล่อยให้เลยเถิดเนี่ย
ครับ
มันก็คือเส้นปักปันเขตแดนถ้าไล่กันมาเนี่ย ตั้งแต่หลักที่หนึ่งไปถึงหลักที่เจ็ดสิบสามเนี่ยมันมาอยู่ตรงปลายทะเลแล้ว
ครับ
สุดท้ายเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยความสำคัญคือคือเส้นเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยวิธีในการขีดลงทะเล
ลงทะเล
มันขีดแบบไหนอย่างไร ความเจ้าเล่ห์เพทุบายของกัมพูชาเขาก็มีแบบของเขา แต่เราเนี่ยไม่ทำอะไรกับความเจ้าเล่ห์เพทุบาย
ครับ
นั่นคือปัญหาเพราะฉะนั้นย้ำ ท่านอยากได้ผู้นำโลเล
อืม
ท่านอยากได้ผู้นำรักหลับ
ครับ
หรือว่าท่านอยากได้ผู้นำสุดโต่ง
อืม
หรือท่านอยากได้ผู้นำที่เด็ดขาดกับวิกฤตชาติ
ครับ
อยู่ในมือประชาชนว่า จะ ตัดสินใจอย่างไรแต่แนวทางของรวมไทยเนี่ยเราชัดเจนอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนไป
ครับ
นะครับ